สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL และน้องLT สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอ๋ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาพี่แม่พี่แม่พี่แม่สนใจกล้องพี่แม่ สนใจยังมือแม่ พี่ สวัสดีครับคุณนะ ขาตุ้ย ขาตุ้ยใหญ่ๆค่ะเป็นมัดๆเลย สวัสดีครับ อุ้ยแก้มแม่ เฮ็ดแก้มอย่างที่ลายแท้เด้ พากันออกมานั่งเล่นข้างนอก พระเจ้าอาละวาดน้อยมานั่งเล่นข้างนอก เดี๋ยวพา ไปเบิ่งเบ้านิพนธ์เฮ็ดหยัง ไปเบิ่งพอเฮ็ดหยัง เห็นพี่น้องถามเข้ามาว่าเบ้านิพนธ์ไปไสว่าซั่น เบ้านิพนธ์ก็บ่ได้ไปไสเนาะอยู่บ้าน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเบ้านิพนธ์ กับลุงจันนี่เฮ็ดหยังเนาะ ลุงจันนี่เฮ็ดหยังเนาะไปบ่ไปเบิ่งบ่ ไปไกลบ่ได้เพิ่นตัดเหล็ก อะติ๊ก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 อุ้ยยังคือบูดแท้ คือบูดแท้ เบิ่งพอเพิ่นบ่ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งพอเฮ็ดหยังดู เดี๋ยวพาไปเบิ่งเบ้านิพนธ์ กับจอนนี่พากันเฮ็ดอีหยังเนาะ
นี่ก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ อ่ะจำไปนะ
สบายด
ฮ้อนียังถึง
สบายดีสบายดี
ออกแล้วออกแล้วปาดกัน
เฮ็ดหยัง
สบายดี กำลัง ตัดหญ้า เอาเหล็กไปใช้ประโยชน์เนี่ย
ตัดหญ้าติเสียงตัดหญ้า
นี่เฮ็ดหลังคา
กำลังต่อ
เหล็กเหลือเหล็กเหลือ
หลังคา
เหล็กเหลือมาใช้ประโยชน์
เพิ่นว่าฝนบ่มีหม้องอยู่เพิ่นว่าก็เลยต่อหลังคาใหม่
แม่เฒ่าสิมาแล้วจ้ะ เฮ็ดไว้ให้ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่จ้า
หม้องนี้มันลงก็เลย ยามฝนมันบ่มีหม้องอยู่ ก็เลยได้ต่อหลังคา ต่อหลังคาเอาก็สินั่งได้ หลบแดดหลบฝนได้ กำลังตัดเหล็ก ต่อเอาหลังคาอยู่นี่ใส่ คันบ่ต่อฝนตกลงมากะสิเปียกเบิด ก็เลยต้องต่อหลังคายื่นออกมา ยามแดดก็สิมีหม้องหลบแดดหลบฝน ห้องกระจกก็แล้วแล้ว ยังบ่ได้เอาไฟมาใส่ ยังเหลือติดไฟ ติดไฟติดผ้าม่าน ไว้ชมวิวพร้อม พื้นก็ทาเรียบร้อยแล้ว ประตูก็เลื่อนปิดเปิดได้ อันนั้นเพิ่นสิไถตะข่ายอันนี้ มีเงินพุ่นละ <laughs> ค่อยเฮ็ดไป มีเงินก็สิซื้อตะข่ายมาใส่ ตอนนี้น้องLTคานเป็นก็สิได้ล็อกดีๆ ล็อกเรียบร้อย ล็อกให้ดี ลืมบ่ได้เลยนี่ เผลอบ่ได้เลย บรรยากาศโคกหนองนา น้ำเราก็สูบอยู่ตลอด จนแซงเบิดพุ่นละ แซงเบิดแล้วมันก็สิหยุดสูบน้ำบัดนี้ แนมไปทางใดก็เขียว ยามนี้ฝนมันตกต้นไม้ก็เลยเฮ็ดให้เขียวชุ่มชื้นดี
สบายดี เยี่ยนบ่ ไปคำแพงไปนี้ คำแพงไปนี้คำแพงบ่บ่ บ่ บ่
ขาใหญ่ๆขาใหญ่ๆ
นักมวยบ่นี่ นักมวยบ่
เบิ่งแขนเด้อหั่น เฮ็ดหยัง
นักมวยบ่ ฮะ
เฮ็ดอิหยัง
เอาเล็กเนี่ยนี่ เสร็จละ
ตอนนี้เฮ็ดหยังวะนี่
เอาไว้ใช้ประโยชน์เอาไปเฮ็ดค่าเนี่ย
บ่มีแนวเฮ็ดมาตั้งแต่เรือน
มาเฮ็ดมันดีซั่น
มาตั้งแต่เรือน
เต้เต้
อาจ๊ะเอ๋เบิ่งพอม้างเรือนบ่
โอ้คิตตี้คือเท่แล้ววะ
เบิ่งอยู่บ่นี่ม้างเรือนบ
ตี้ได้นะพวกนู้น
่คิตตี้
มันคิตตี้แล้วหั่น ว้าโอ้
<laughs> คิตตี้คิตตี้อ๋อ
โอ้โอ้ เนี่ย
คิตตี้บ่ลูกฮะ
ที่ใช้ตาบ่
มันน่ะ อิหยังอันนี้น่ะ สิลุกมาเฮ็ดหยังพู้นน่ะ ลุกขึ้นมานั่งเอง
มือ
นอนอยู่ก็ลุกขึ้นนั่งเอง
มือโอเค โอเค
ไว้มันไปอันนี้มานะ ว่าไง ว่าไงจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อุ้ยอยู่นี่นะหมอ ไปแม่คิตตี้บ้างบ้าง อุ้ย อิหยังคือบูดแท้บัดนี้ ฮะ เอานอนอยู่ก็ลุกขึ้นมานั่งเองบัดนี้ เอานอนลง นอนลงคุยกับป้ากับลุงด้วยนี่ ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ว่าในหยัง ว่าในหยังอ๋อสิลุกขึ้นมาอีกละ เอ้า
คำแป้งว่าให้อย่างนี
โซ่ให้อ้ย่างขี้โพนะคิดไว้ คุณนะ
เอา ให้อย่างนี้
ว้าวโซ่ขี้โพ
นี่
ปึ๊บปึ๊บ โซ่ขี้โพใหญ่บ่
แอะไม่กินไม่กิน สีที่ปาก แอะแอะแอะ
แอะ แอะเลย
ขี้แอะเอะขี้แอะ
พี่น้องเพิ่นถามบ่นิพนธ์ไปไสว่าซั่น
แล้วคนก็เฮ็ดอยู่นำมันนี่แหละ เปียกก็แก๊กๆนำมันนี่แหละครับ
เฮ็ดเวียกเรือน
งานให้ลูกให้เมียได้อยู่สบาย มีแต่แนวเฮ็ดแนวสร้าง
โอ้ยท้องแม่ เบิ่งดู
คำแม่งปล่อยอยู่อย่างนี้คำแม่งว่าให้อย่างนี้
อิหยังพิลึกแท้อ้วน ฮะ
เอาดิเอ้ย
อิหยังพิลึกแท้นี่ หุ่นผู้บ่าวลำบึก ลำบึกลำบึก
เฮ็ดกินได้เป็นอย่างนี้ มีกล้วยให้
บ่หุ่นผู้บ่าวลำบึกบ่ ไอ้TLไปโรงเรียน
โอ้ยเด้
ก็เลยเงียบๆบ่นี่บ่ฮะ อยากลุกบ่มาแม่อุ้มมาซะมา หึ หึ อยากลุกนั่งบ่ บ่มักนอนอยากลุกนั่ง เจ้าอาละวาดน้อยเอ้ย อ้วนเอ้ย จ๊ะเอ๋นี่แม่คุยกับป้ากับลุงไหมนี่ โอ้เพิ่นเบิ่งเป็ด กลับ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  พอมึงไปกำเข้ามาเนี่ย กำเข้ามา อืม เพิ่นเบิ่งเป็ดย่างมาพุ่น นี่ หืม เป็ดบ่ลูก เอ้า หาวใส่เป็ดบัดนี้ หาวใส่เป็ด เป็ดกับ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  กับกับกับ เบิ่งหัวผู้บ่าวมีจักจอมนี่ มีสองจอม จอมหนึ่งกำลังมาพุ่น อันนี้จอมแต่เกิด อันนี้กำลังมา ผู้บ่าวสองจอมบ่ หืม
กับกาบบ่ลูกกับกาบบ่
กับกับกับ
เอาที่เป็นกับกาบบ่ลูก
เบิ่งเป็ด
อืม
กับกับกับ เด้ กับกับกับ เป็ดอยู่โคกหนองนาตอนนี้ไข่11 12หน่วยแล้ว ไข่ตัวสีขาวนะ11 12หน่วยแล้ว ตัวนี้นี่ไข่ทิ่มไข่เพิ่นบ่ฟัก ตัวนั้นเพิ่นไปกกไข่อยู่ฟักไข่อยู่ ตัวนี้มันไข่แล้วแต่สิไข่ทิ่ม หาวใส่อัน นี้บ่ลูก เนี่ย หาวอย่างนี้ หาวอย่างนี้ ปานเพิ่นคุยนำเจ้าของ ฮะ คุยกับไผ เอ้า คิดว่าเพิ่นหยอกบ่ เขาเจ้าเฮ็ดเวียก คิดว่าเพิ่นหยอกเจ้าของบ่ หือ คิดว่าเขาหยอกบ่ หัวกักกักกักผู้เดียว สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
เลิกเรียนแล้วบ่ลูก
เลิกเรียนแล้ว
เรียนได้หยังแหน่มื้อนี้
เรียนภาษาไทยนะเล่มเดียว
บ่มื้ออื่นวันหยัง
มื้ออื่นวันที่11วันแม่
วันแม่
วันแม่มาเยือนวันที่12
บ่ ได้เต้นพร้อมบ่มื้ออื่นบ่
ว่าแม่ แม่น
เต้นวันแม่บ่
แม่นเต้น
อันนี้เด้ อันนี้เด้ซั่น
อันนี้บ่ได้เต้น
บ่อันยอกน้องแล้วยอกน้องแล้วน้องคิดฮอดนะยอกน้องเนาะ เร็วๆยอกน้องแล้วน้องคิดฮอดเด้ วางคิดฮอดเอื้อยแอวเด้
กี่วะ
เอาจะได้น้องให้เอา
กี่วะ
ปิดไว้แล้วมันสิความ ตึงดึงตึง ว่าเนย
ตุ้งตุ้ง
ว่าเนย เอาไอ้เอวเด้ไอ้เอวเด้เอา เอา
มัน
คิดฮอดไอ้แอวหมอไอ้แอวกับคิดฮอด เอาฝากช่องหน่อย
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องTLด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ